เออ
แก
ทายนั่นเขาลี่หน้าปั๊บลูกข่อยคือกัน
ตายกับไผ่ตายไว้ตายตายแต่
ผู้ใหญ่ จะเอ๋อีลาไปลิ้นใส่ไปเลยแม่ไปลิ้นทำไมลูก
ไปแล้วแม่
ก็เพ อะไรแม่ไม่ตู้แลนน้ำลานไหม <laughs> เธอว่ามีที่เข้าไปน้ำ
จำ
โนบ่ได้ใส่เกิบแล้วเอาแต่ปดแต่อันนั้นออกไปแล้วเนาะ ถุงเท้าเขาบ่ได้เอามาให้เจ้า เจ้าใส่ถุงเท้าเจ้าแหละพอเจ้าบ่ได้ลิ้น เจ้าแลนน้ำหลานซื่อ
เขาเป็นหยังเขามีเบบีเขามีเบบี้น่ะเขาให้ไปอยู่แล้ว
ๆด้วย แมน เออ เขาให้ไปอยู่
เป็นของเขาเด้ แต่คือเป็นไงเขานั่นเขา
ฮัลโหลอันนี้ไปแล้วไหมลูก
คอยก็หาก็นั่งนั่งแล้วแล้วกันที่เราอันจะไป
นั่งนี่แหละน้ำกันนี่แหละกล่องกันอยู่นี่มึงลูก
นั่งนั่งนอนนอนสองที่ตัวนะเขาบิ๊กที่สามเลยนะ
อันนี้ไว้ บ่ได้ไปพารีบ่เจ้า
โอ้ยกับพาดีแหละแต่ละเมื่อนะ
อ๋อ
ไม่ได้พาดีก็พาดีก็เลยอันดึงน้องเขาก็คิดว่าไม่ได้ไปน้ำเด้
อ๋อเออ
วันนี้ไม่ได้ไปน้ำแล้วก็ห่วงเขาเนาะเขาเขาอยู่แต่เฮือนนะนะแล้วเขาหลีดเด้
อืม เอาอนุบ่ได้มาวะนี่
มาตัวจำเป็นเด็ก
แม่นวะ อ๋อสนี่ไปหาอนุว่าเด้ลูก อนุอยู่ไสซอกหาอนุไป Kimberly mom said Anu over there somewhere in the corner. You can look around to see him or you go sleeping. ลูกยังนอนหวะ เนาะ พาลูกมาลิ้นบอลอันนั้นบอลข้างลิ้น จังไดสิพาไปหยังโอ้ยอีหลาปลดเกิบก่อนลูก You need to take your boot off. Yes. ปลดเกิบก่อน
ลุกไปลุกวัดแถวๆเด้อ
คนละคน
ตลาดอ้างเงินไม่ถูก
นำก้นอ้ายละ นำก้นอ้ายละ ฝากกระเป๋าเงินให้อีพ่อ ไปละ ลิ้นกันสิเป็นประมาณนี้
โอ้สิบสองโมงแล้ว เออเออ
แอนเจลินาที่ไปไส สนี่พาน้องไปเนี่ย
ไอ้ พวกเจ้านั่นบ่ น้องนี่ลูก โอ้ พี่ลูกมาเต้นดิ jumping ให้ลูกไปให้ลูกไปนะแม่เป็นยังตกก็ไม่ได้เจ็บนะ มันไม่ยักไปน้ำเขาอะ
มันยังไปอยู่เมื่อกี้นี่เราบ่ไปซ้ำ
เออหันเลยให้เขาไปแล้วนะปล่อยเขาแล้วนะ
เพิ่นอายเพิ่น
เนี่ยนู่นก่อนกันเนี่ย นู่นน้ำมัน บอลคนเด็ก
โอ้อนุลินบอลเพิ่นซันนี่อนุ over there. He play the ball over there.
ส่วนของนอกลูกเกมน้ำเดียว น้ำโซน อยู่ห้องเขาก็เป็น เขาไปก็ลัดปุ๊บไปในห้องน่ะ
ก็สิเป็นประมาณนี้แล้วก็มีบอล นี่เด็กให้เด็กน้อยเล่น หลายบอล
มันจะคนอายเลยเนาะ
Hi, honey. Oh, okay, look. You wanna go over here? Okay. Angelina, come on. Okay. ลงแล้วลูก Okay, you can go. <laughs> Are you ready ว่าว่าซั่น
พอตู่น้ำนมก็ย้อนแลน้ำลานนี่แหละ เสร็จเสร็จเองอ่ะ
Hello, Angelina. Hello, Isabella. Isabella. Hello. Angelina. แม่ตู้ลุกบ่ได้
เดี๋ยวคิดยังนุ่มน้ำหลานกันหรอ เรื่องคุณแม่ตู่ก็ตัวนี่ เอาโทรศัพท์ตกหวะ
เพิ่น ยังบ่ได้เฮียบ่ทันได้ตกดอกลงบ่อนเมียนน่ะอีแม่เรามักเป็นอันนั้นนะ โอ้ตกอีหลี ตา
เออพอจะล้มลงโต๊ะแล้ววะ เออมันหลุดลงเลย
ออกเฉย ไปต่อท่าแม่ ขึ้นมาซ้ำ
แต่เต็มไปเต็มมากแล้วไปอยู่กับเขาดอก
ไปบันไดลูกบันนี้ไปขี่สไลด์ over there บ่ มาพี่บันนี้มาทางพี่ก็ได้ พุ่นไปเข้าตัวนั้นพุ่นแม่ว่ามาพี่พุ่นเอ้ยเจดกับอันเนี้ยไอ้คิมไปพุ่นน่ะพุ่น ไปไปหาไอ้เจดกับไอ้คิม <laughs> ไป
ไปวิวแล้วเอาไปขึ้นแล้วถ้าเขาไปแล้ว
เขาเจ้าสิปล่อยบอลลูนเขาเจ้าเอาบอลลูนไว้ปีใหม่เบิ่งทรง อันนี้บริเวณรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย เมียสิไปนำสองแฝดไปแล้วสองแฝดน้อยฮอดพุ่นละฮอดในพุ่นละ ประตูหาก็มา ประมาณนี้
Robot the old
ตอนนี้กำลังชิลงไปแล้ว <laughs> บ่ได้ปิ้นกล้องมาซ้ำอีพอเขาเจ้าขี่สลิงก็มี เด็กน้อยขี่สลิง ตอนนี้จะขึ้นไปเทิงละ เมียมันนั่งอย่างนั้นมีตัวใหญ่
ไปน้ำแม่ลูกไปน้ำไหล
ปล่อยเลย
พอยังไง
โอ้ไปแล้วแม่อิซาเบลล่าไปแล้ว Good job Bella. Angelina go แม่อิซาเบลล่า go back. You scared? Thank you เจ้าเลย No, Angelina don't wanna go, Mom. เจ้ายับออกยับออกจากทางนี่หน่อยสิลง
Where's Maddie?
Jessica Kimberly ให้น้องไปน้ำได้ลูก มีมันลิ้นหลายเลย เข้าไป เป็นทางสโลนก็ทำไมลูก Isabella, you like it? Isabella? Isabella? Isabella, do you like it? Yes. <laughs> Angelina ว่ะ Jessica. <laughs> It's Angelina up there. Hi, honey. Angelina. Hello.
Yes! มานั่นเจสสิก้ามาจับอันน่ะตีนแม่ยีลุ่มจนตื่นตกใจค่อยห้องมาแห้งๆ Hi นี่ เทิงพุ่นขึ้นไปเทิงเลยพ่อนี่ขึ้นไปนี่พัน
Guys, everybody go down in one line. Yes.
น้อยพากันลินสไลด์อยู่มุมนี้
Somebody go one at a time in the line. Ready, you still on my line. Maddie can sit. And then Mia.
สไลด์
Ready, you still on my line. No, Mia can sit. Yeah. Go, keep going. Keep going. Go. Three, two, one, go.
พากันไปอันเด็กน้อยพากันไปเป็นกลุ่มพร้อมกันหาหกคนเขาเจ้าพากันมวนทางนี้มีตู้กับหลานไล่กันมีตู้บ่ทันหลาน <laughs> มีตู้บ่ทันหลาน
ไปแล้วออกไปแล้ว
You have to slide.
ไปไปลงไปลงไปไปไปลงไปก็ไปแล้วไปแล้ว ว่าเอากูไปเอา
ให้หลานไปก่อนเด้อไปตามหลานนะเสยเด้อ <laughs> อีเมียกลับทางเก่าแล้วเมียค่อยอีพ่อเด้มาทางพี่เอา ควรสองคนนะประตูนะไม่รู้โอเค คนก็สิเป็นมานี่ไปกลับมาทางเก่ากับเมียค่อยสิออกไปหาเด็กน้อยนั่นก่อน ออกไปนอกแล้ว ออกไปนอกแล้วแม่ โอเค ไปได้เสยประตูจะไปลัดพุ่นละโตนลงหันพร้อม โอ้ย เก่งหลาย Go to Grandpa over there. Angelina. Oops, sorry. Angelina, go to Grandpa.
มาละมาละ Hello, honey. Need help? พอมาอุ้มเอาไหมพอ Help, help ฉันพอเมื่อย help
ตายแล้วลูก
help help ให้ประตูมาอุ้มมาแล้วทั้งสองคน เมื่อยบ่ลูกโอ้ยจับเอาเงาแขนเนี่ย
มันเก่งขนาดไหนขาปัด
พอแล้วลูกไปไปไปเมือเมือเมือ Let's go home แล้วมันมีเมือแล้ว จะมีบอลลินล่าหลาย ว่าอยากเมือ ไปอีกแล้วไปมาอีกแล้ว ไปแล้ว ออฟ ไปแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วแอนเจลิน่า come on โมมาทางนี้ได้ไปทางมาอีกละ ไปสิลงไป ไปแล้ว ทางไหน
น้อยกำลังเล่น เล่นน้อย
น้องอีกผู้หนึงเดนลักษณะลูก แอนโทนีนาเด้ Jessica, where's Angelina? Where? Oh, she's still there. Okay. Where you guys going, honey? Where you guys going?
เจดเอาน้องไปน้ำในลูก เอาน้องนั่งข้างหน้า Oh, it's okay. You guys can go.
Oh, you wanna come over?
No, I think we just gonna hold. <laughs> Kim go already. Just go. ลูกสาวลงไปแล้วลูกสาวปุกกกับหมูเพื่อนคิมเบอรี่ You good? ไปแล้วคนนั้นโดดลงพุ่นละคอยลูกคอย ไปซันนี่เดี๋ยวหนู Where Sunny? Oh, okay. Yeah, hi.
Can, can we visit to our house?
When? Today? Oh yeah. But grandma, grandma gonna go work tonight. Yeah. She gonna go sleep over with you?
Maybe.
It's up to you.
Maybe yes.
Uh, yeah. Her mom gonna drop her off or what?
I have no idea.
Did she ask you that she wanna go sleep over or she wanna?
No, I asked her, and then she, and she also wanted to do it too, but like she had to ask her mom first. So I'm waiting for her.
Oh, just wait to uh, her, she ask her mom. ขึ้นมาอยู่เทิงแล้วเดี๋ยวนี้
Oh, it's all
ไปใส่อีกแล้วลูกเอ้ย เอาไปใส่ละพ่อแอนโจลีนาแอนโจลีนาไม่ไม่ลูก
So how did Muslim know? Said good luck on the weather. And I said, how no.
บริเวณรอบๆมันมานั่งนะประตูละ
ที่ดัก โนโนเจ้าก็
โนพ่อบ่ไปสูงนะคันไปสูงคันไปลงมันบักเกี้ยวหันแน่นพ่อไปไหมพ่อไอ้ายมันอยู่เทิงหันพูด
So why is nobody voting except me?
Oh shoot! I voted.
Yeah,
Was it new?
เอ้ยเพิ่นสองคนอยู่นี่
that's
Oh, oh, wait, let me get.
it's a it's a round two.
ไปเลยไหม
ไปฮอตเสร็จแล้ว
คุณคุณลงหูคุณล่ะ
ตายเขาสิอู้ตายตายเบลล่า พอเบลล่าลงมาถึกได้หันพอแอนโจลีนาเด้ เจ้านี่มานำแม่ แนะนำลูกจนเมื่อยจนขาลอยทุกคนเอ้ยวิดีโอนี้ก็สิขอ จบไปเพียงเท่านี้เลยเด้อพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายดิลูกซันนี่ซันนี่บ๊ายบาย
ไปพุระบาทไป